โอเคครับคุณฟลุ๊คครับพูดถึงเกมบิ๊กแมตช์ในวันพรุ่งนี้หน่อยครับที่จะต้องเจอ การท่าเรือครับคุณฟลุ๊ค
ก่อนหนึ่งก็ดีใจนะครับที่ Ratchaburi เอฟ ซี เปิดบ้านเจอการท่าเรือทุกคนบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้นะครับ ทางเราก็พร้อมนะครับออตอนแรกก็มีอาการบาดเจ็บของเนเกบ้าที่ออกข่าวไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องมา เช็คฟิตเช็คฟิตว่าพรุ่งนี้จะพร้อมลงสนามไหมนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันถึงนาทีสุดท้ายส่วนคนอื่นๆพร้อมพร้อมมากๆกำลังใจดีนะครับแล้วก็ เกมที่แล้วเราเปิดบ้านทำได้แค่เสมอนะครับแล้วก็ผ่านไปสามเกมออกไปเยือนมาทำทำผลงานได้ดีพรุ่งนี้จะกลับมาเปิดบ้านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าแฟนบอลทุกคนก็รอคอยที่จะกลับมาเชียร์พวกเราในบ้านแล้วเป็นวันเสาร์ด้วยหนึ่งทุ่ม เลิกงานใครทุกอย่างเป็นเป็นเวลาที่สวยงามมากผมอยากจะขอให้ แฟนๆราชันมังกรทุกท่านนะครับมาช่วยกันพรุ่งนี้นะครับเราจะคว้าสนามสามคะแนนในบ้านเราให้ได้
คิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่คุณภาพคับแก้วขนาดไหนครับ
แน่นอนแน่นอนครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการท่าเรือเนี่ยเป็นทีมที่ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมมั่นใจได้เลยว่าพรุ่งนี้จะต้องเห็นก็คือแฟนบอลการท่าเรือจะจะมากันเยอะสนามเราเนี่ย การท่าเรือมากันมากันเยอะตลอดแฟนสิงห์เจ้าท่าเป็นแฟนที่ เสียงดังแล้วผมก็ไม่อยากให้แฟนเราน้อยหน้าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ในสนามก็คงสู้กันอย่างคุณภาพอยู่แล้วแต่ข้างสนามนะครับทั้งสองทั้งสองแฟนบอลก็ผมคิดว่าจะเป็นอีกสีสันหนึ่งของของเกมที่ที่ที่ทำให้ สร้างสีสันให้ฟุตบอลไทยพรุ่งนี้แน่นอน
โอเคครับ